สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำแบบวัดผล รายวิชาวิทยาการคำนวณ กลางภาคเรียนไปนั้น นักเรียนทำถูกต้องและเก่งมากๆเลยค่ะ ขอบใจนักเรียนนะคะ และก็ขอบคุณผู้ปกครองค่ะ ที่ให้การช่วยเหลือนักเรียนในการเรียนรู้และทำกิจกรรม ด้วยดีเสมอมาค่ะ ขอขอบคุณนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้ผ่อนคลาย และก็สนุกกับการเรียนรู้ค่ะ คือกิจกรรมการเขียนโปรแกรมจากเว็บไซต์ code.org นักเรียนคงคุ้นเคยกันบ้างแล้วนะคะ แต่วันนี้คุณครูขออนุญาตกำหนดกิจกรรมให้นักเรียนปฏิบัตินะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้พร้อมกันนั้น เรามาร่วมกันตอบคำถาม ลับสมอง แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเทคโนโลยีน่ารู้กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ คำถามลับสมอง จากภาพเป็นคำสั่งในการเขียนโปรแกรม หมายถึงข้อใด A เดินลง B เดินหน้าขวา C เดินหน้าซ้าย A เป็นอะไรนะ เก่งมากค่ะ สัญลักษณ์นี้หมายถึงเดินลงนั่นเองค่ะ เป็นคำสั่งในการเขียนโปรแกรม code.org ค่ะ คำถามลับสมองข้อที่ 2 จากภาพเป็นคำสั่งในการเขียนโปรแกรมหมายถึง A เดินลง B เดินหน้าขวา C เดินหน้าซ้าย A เป็นคำสั่งแบบไหนนะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าสัญลักษณ์ลูกศรชี้ไปทางด้านซ้าย หมายถึงเดินหน้าซ้ายนั่นเองค่ะ นักเรียนตอบถูกกันไหมคะ คำศัพท์เทคโนโลยีน่ารู้ เรามาเรียนรู้แล้วก็พูดตามคุณครูกันนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามด้วยนะคะ คำแรกค่ะ Design ออกแบบ Player ผู้เล่น Process กระบวนการ Symbol สัญลักษณ์ System ระบบ 5 คำง่ายๆ นักเรียนจดจำกันได้ใช่ไหมคะ Design ออกแบบ Player ผู้เล่น Process กระบวนการ Symbol สัญลักษณ์ System ระบบ สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้ผ่อนคลายและก็สนุกกับการเรียนรู้ค่ะ คุณครูได้นำกิจกรรมการเขียนโปรแกรมจากเว็บไซต์ code.org มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ แต่ในวันนี้จะพิเศษกว่านิดนึงค่ะ คือคุณครูขออนุญาตกำหนดบทเรียนและกำหนดกิจกรรมให้นักเรียนปฏิบัตินะคะ เป็นบทเรียนอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันค่ะ โดยในวันนี้นะคะ คุณครูจะส่งลิงก์กิจกรรมไปให้นักเรียนในไลน์กลุ่มค่ะ แล้วก็จากปกติเราจะเข้า code.org และเราจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนคลิกที่เริ่มต้นการเรียนรู้ หรือถ้าเป็นเมนูภาษาอังกฤษจะเป็น Start Learning นะคะ เพื่อทำการเข้าสู่โปรแกรมนั่นเองค่ะ เมื่อเราเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกที่เริ่มต้นการเรียนรู้แล้ว ให้นักเรียนเลื่อนหาคอร์ส 1 กับคอร์ส 2 หรือว่าคอร์ส A หรือ B นะคะ สัญลักษณ์ง่ายๆเลยค่ะนักเรียน ให้นักเรียนดูที่ ป่านีโมตัวนี้นะคะ เลื่อนลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ ให้นักเรียนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อหาสัญลักษณ์นี้ค่ะ เมื่อเจอแล้วทำการคลิก1ครั้งนะคะ หรือแตะสัมผัส1ครั้ง จะเข้าสู่คอร์สหรือบทเรียนนั่นเองค่ะ และเมื่อนักเรียนเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ แล้วก็คลิกเลือกที่คอร์ส 1 แล้วใช่ไหมคะ จะเจอกับหน้ากิจกรรมหน้านี้ค่ะ จะมีชื่อบทเรียนแล้วก็ความคืบหน้าหรือว่าด่านกิจกรรมต่างๆนะคะ จะมีบทเรียน 1 2 3 4 ไล่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้นักเรียนเลือก แต่ในวันนี้คุณครูจะฟิกกิจกรรมให้นักเรียนเลือกนะคะ สำหรับกิจกรรมที่คุณครูได้กำหนดมาในวันนี้ก็คือ บทเรียนที่ 11 ค่ะ ผึ้งนักสะกดคำ จะมีทั้งหมด 12 ด่านกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติค่ะ แต่เพื่อให้นักเรียนสะดวกมากยิ่งขึ้น คุณครูจะส่งลิงก์กิจกรรมตัวนี้ เป็นด่านกิจกรรมที่ 11 หรือว่าบทเรียนที่ 11 นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนในไลน์เช่นกันนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกเข้าสู่ลิงก์แล้ว นักเรียนจะเจอกับหน้ากิจกรรมแบบนี้ค่ะ บทที่ 11 ผึ้งนักสะกดคำ เรามาฝึกสะกดคำแล้วก็ฝึกการเขียนโปรแกรมไปพร้อมๆกันนะคะ หลังจากที่นักเรียนคลิกลิงก์แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนจะเจอกับบทที่ 11 คือผึ้งนักสะกดคำ ซึ่งผึ้งเขาจะขอให้นักเรียนช่วยเหลือว่า พาฉันบินไปสะกดคำว่าทิศตะวันออกเป็นภาษาอังกฤษ แล้วนักเรียนก็คลิกที่โอเคหรือว่าตกลงได้เลยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะว่าคำว่าทิศตะวันออกเป็นภาษาอังกฤษ คือคำไหนนะ นักเรียนดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะกำหนดคำมาให้ แล้วให้นักเรียนมองหาว่ามีพยัญชนะตัวไหน ที่แอบซ่อนอยู่ในตาราง แล้วก็ให้นักเรียนดูทิศทางการบินของผึ้งนะคะ ว่าจะช่วยผึ้งสะกดคำว่าทิศตะวันออกเป็นภาษาอังกฤษอย่างไร โดยให้นักเรียนเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งนะคะ มาวางในพื้นที่ว่างด้านขวามือค่ะ เมื่อนักเรียนออกแบบการเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ว่าผึ้งจะบินไปทิศทางไหน เพื่อสะกดคำว่าทิศตะวันออกเป็นภาษาอังกฤษ คือ E A S T นั่นหมายความว่าผึ้งจะต้องบินไปทางขวามือทั้งหมด 4 ครั้งนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราออกแบบการเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนคลิกที่เริ่มหรือ Start Learning ได้เลยค่ะ หากนักเรียนออกแบบหรือว่าสะกดคำถูกต้องจะขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ยากไหมคะเด็กๆ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะว่าจะมีบัตรคำสั่งเพิ่มมาก็คือบัตรทำซ้ำ ทำซ้ำเป็นอย่างไรนะ บัตรคำสั่งทำซ้ำนะคะ จะช่วยให้นักเรียนประหยัดพื้นที่ในการเขียนโปรแกรมค่ะ หากเราต้องการใช้บัตรคำสั่งเดิมๆซ้ำๆจำนวนหลายๆ ครั้งนะคะ เราก็สามารถเลือกบัตรคำทำซ้ำสีชมพูแบบนี้ เลือกมาวางในพื้นที่ทำงานได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกจำนวนตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ สังเกตจากเวลาเราจะต้องการให้ผึ้งเดินทั้งหมด 5 ช่อง เราก็ กำหนดให้ผึ้งเดินลงมาทั้งหมด 5 ครั้ง เป็นตัวเลขค่ะ จะได้การเขียนโปรแกรมแบบนี้นะคะ ในขณะเดียวกัน เราก็สามารถใช้บัตรทำซ้ำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ หากเราต้องการลดปริมาณ การใช้โปรแกรมใช้บัตรคำสั่งเดิมๆซ้ำๆ เราก็สามารถทำได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของบทเรียนที่ 11 ผึ้งนักสะกดคำนะคะ ท้ายกิจกรรมจะมีแบบ คำถามแบบปรนัยนะคะ ให้นักเรียนเลือกตอบทั้งหมด 2 ข้อ ขอให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนรู้ค่ะ กิจกรรมที่คุณครูได้ให้ในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรม code.org ซึ่งเป็นบทเรียนที่ 11 ค่ะ ผึ้งนักสะกดคำ ให้นักเรียนปฏิบัติให้ครบทั้ง 12 ด่านเลยนะคะ อย่างที่ 2 ค่ะ คือส่งคลิปวิดีโอขณะปฏิบัติกิจกรรม ความยาวไม่เกิน 2 นาทีนะคะ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูได้เลยค่ะ ในส่วนนี้คุณครูขอรบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะ จากกิจกรรมที่ยกตัวอย่างนะคะ คุณครูจะส่งลิงก์กิจกรรมให้ในไลน์กลุ่มค่ะ และหากมีข้อสงสัยจากการทำกิจกรรม สามารถสอบถามคุณครูได้ตลอดเวลาค่ะ ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนรู้ และส่งคลิปน่ารักน่ารักขณะทำกิจกรรมมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ